สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถือ สอง รุ่นนะครับ เป็นยี่ห้อ Oppo ทั้ง สอง รุ่นนะครับ รุ่นแรกเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับ Oppo A เก้าสาม แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่จะนำมาให้กับทุกท่านได้ดูกันนะครับ ก็คือเป็น Oppo A เก้าสอง ความน่าสนใจของมือถือ สอง รุ่นนี้นะครับในเรื่องของราคาในเรื่องของสเปค ต้องบอกเลยว่าจัดเต็มนะครับรวมไปถึงโปรโมชั่นการลดราคานะครับตอนนี้ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ เพราะฉะนั้นคนที่ชื่นชอบในแบรนด์ Oppo นะครับแล้วก็อยากจะซื้อทั้ง Oppo A เก้าสาม แล้วก็ A เก้าสอง เดี๋ยวมาดูรีวิวราคาทั้งหมดในคลิปนี้ไปด้วยกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของราคาก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันก่อน เริ่มดูกันที่ Oppo A เก้าสาม นะครับ มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดเปิดตัวครั้งแรกนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็วางขายเลยในเดือนตุลาคมสำหรับราคาเปิดตัวก็ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดสี่สาม นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus นะครับ หนึ่งพันแปดสิบคูณสองพันสี่ร้อย พิกเซล กล้องหลังให้มาถึง สี่ ตัวนะครับ ความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide นะครับอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์อีก สอง ตัวก็ให้ความละเอียดมา สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้าถ่ายเซลฟี่ให้ความละเอียดมา สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ ชิปการประมวลผลเป็น MediaTek Helio พี เก้าสิบห้า Octa Core ความเร็ว สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบ นะครับ ครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชัน เจ็ดจุดสอง หน่วยความจำนะครับ ให้แรมมา แปด กิก ROM หรือว่า Storage ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ นี่เป็นสเปคของ Oppo A เก้าสาม ต่อกันที่ Oppo A เก้าสอง นะครับ มือถือรุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็มีการวางขายในเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราคาเปิดตัวเท่ากันนะครับ ก็คือ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาพร้อมกับหน้าจอที่ใหญ่ถึง หกจุดห้า นิ้วนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้ ความละเอียดก็ประมาณ หนึ่งพันแปดสิบคูณสองพันสี่ร้อย พิกเซล กล้องหลังความละเอียดเท่ากันอีกนะครับ ก็คือ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide แปด ล้านนะครับ ส่วนเลนส์อีก สอง ตัวความละเอียด สอง ล้านพิกเซลนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับชิปการประมวลผลเป็น Qualcomm Snapdragon หกหกห้า นะครับ ความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ เวอร์ชัน Android เป็นเวอร์ชัน สิบจุดศูนย์ นะครับ ครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชัน เจ็ดจุดหนึ่ง หน่วยความจำนะครับ ให้แรมมา แปด แล้วก็ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเหมือนกัน แบตเตอรี่อึดกว่านะครับ ให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นี่เป็นสเปคของ Oppo A เก้าสาม แล้วก็ A เก้าสอง นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากทางด้านเว็บไซต์สยามโฟน ดอทคอม ด้วย เมื่อดูสเปคกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยที่ในเรื่องของราคานะครับ เริ่มดูกันที่ราคาเครื่องแบบไม่ติดโปรนะครับ ซื้อมาแล้วใส่ได้ทุกซิมสำหรับเว็บไซต์ Lazada นะครับ Oppo A เก้าสาม รุ่นแรมแปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เป็นเครื่องประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ซื้อวันนี้มีของสมนาคุณให้มูลค่าถึง สาม มพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งของแถมที่เขามีให้นะครับก็จะเป็น อี วี ไอ พี Card นะครับประกันจอแตก หนึ่ง ปีเต็ม รวมไปถึงหมอนจาก Oppo นะครับนี่เป็นของแถมถ้าเราสั่งซื้อจากร้านนี้นะครับสำหรับราคาก็ขายอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็ลดราคาลงมาเยอะพอสมควร เมื่อเราไปดูของแถมแล้วก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับร้านนี้มีให้เลือกสี่สีนะครับในส่วนของการเก็บเงินเราก็เก็บเงินปลายทางได้ได้สินค้าแล้วค่อยจ่ายเงินนะครับหรือว่าจะโอนก็ทำได้เหมือนกัน สินค้าเปลี่ยนคืนได้นะครับภายใน เจ็ด วัน มีประกันให้ หนึ่ง ปีเต็มนะครับใครสนใจอยากจะซื้อก็เข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วน Oppo A เก้าสอง นะครับสำหรับร้านนี้ขายอยู่ที่ หกพันหกร้อยห้าสิบ บาท ไม่มีของแถมให้นะครับมีให้เลือก สอง สี เป็นเครื่องแท้ประกันศูนย์ หนึ่ง ปีเต็มนะครับเก็บเงินปลายทางได้แล้วก็เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน เจ็ด วัน ใครอยากจะซื้อก็สั่งซื้อกันได้นะครับสำหรับ Oppo A เก้าสอง จาก Lazada หกพันหกร้อยห้าสิบ บาท ต่อกันเลยที่ทางด้านแอป Shopee นะครับสำหรับ Oppo A เก้าสาม มี สอง ร้านที่น่าสนใจนะครับไปดูกันที่ร้านแรกร้านนี้มีบัตร วี ไอ พี ประกันจอแตกให้เรา หนึ่ง ปีเต็มนะครับจากราคาปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับมีให้เลือก สอง สี จัดส่งให้ฟรีถึงบ้านนะครับสำหรับร้านนี้ ส่วนอีกร้านหนึ่งร้านนี้จะไม่มีของแถมนะครับแต่ว่าจะมีโค้ดส่วนลดมาให้จากราคาปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดเหลือ เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับแล้วก็พิเศษถ้าท่านใส่โค้ดอย่างที่ท่านเห็นนะครับจะลดราคาเหลือเพียงแค่ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นแล้วก็เข้าร่วมโครงการช็อปดีมีคืนนะครับสามารถขอใบกำกับภาษีมาใช้ลดหย่อนภาษีได้จัดส่งให้ฟรีถึงบ้านเหมือนกันนะครับใครสนใจอยากจะสั่งซื้อสำหรับ Oppo A เก้าสาม จากร้านนี้นะครับก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้ปิดท้ายกันที่ Oppo A เก้าสอง นะครับร้านนี้ก็มีโค้ดลดราคามาให้จากราคาปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับลดเหลือ หกพันหกร้อยเก้าสิบ บาทถ้าใช้โค้ดส่วนลดก็จะเหลือ หกพันห้าร้อยสี่สิบ บาทจัดส่งให้ฟรีถึงบ้านนะครับเก็บเงินปลายทางได้ใครสนใจอยากจะซื้อสำหรับร้านนี้ก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้เช่นเดียวกันนี่เป็นราคาเครื่องเปล่าไม่ติดโปรใส่ได้ทุกซิมทั้งหมดนะครับที่ผมเลือกเอาร้านที่มีราคาน่าสนใจที่สุดมาให้กับทุกท่านได้สั่งซื้อกันท่านชอบของร้านไหนนะครับก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตนะครับจากทั้งสามค่ายมือถือเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกกันก่อนสำหรับค่าย True Move H นะครับ Oppo A เก้าสาม มีให้เลือกสองสีนะครับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเป็นโปรแบบเปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกดังนี้เริ่มกันที่โปรแรกนะครับเป็นรายเดือนเดือนละแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนซื้อเครื่องได้ราคา สี่พันเก้า ร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันห้าร้อย รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ ห้าสิบ กิก ที่ความเร็วสูงสุด สามร้อย เมก ส่วนค่าโทรก็ให้มา สามร้อย นาที โปร หกเก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาท มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน อินเทอร์เน็ต สามสิบ กิกนะครับ ส่วนค่าโทรก็ สองร้อยห้าสิบ นาที สุดท้ายรายเดือนถูกที่สุดนะครับ เดือนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ซื้อ Oppo A เก้าสาม ได้ที่ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ แปดพัน บาทนะครับ อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ สิบ กิก ที่ความเร็วสูงสุด สามร้อย เมก ส่วนค่าโทรก็ สองร้อย นาที ดูกันต่อเลยที่ Oppo A เก้าสอง นะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายเท่ากันก็คือ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปร เป็นโปรแบบเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ซื้อได้ในราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกดังนี้ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันแปดร้อย มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ ห้าสิบ กิก ที่ความเร็วสูงสุด สามร้อย เมก ส่วนค่าโทรก็ สามร้อย นาที โปร หกเก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พร้อมกับจ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า หนึ่งพันแปดร้อย มีสัญญา สิบสอง เดือน อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ สามสิบ กิก ส่วนค่าโทรก็ สองร้อยห้าสิบ นาที โปร สี่เก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน รวมจ่ายทั้งหมดก็ประมาณ แปดพัน บาทนะครับ อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ สิบ กิก ส่วนค่าโทรก็ สองร้อย นาที ทุกโปรโทรในเครือข่าย TrueMove H ได้ไม่อั้นไม่จำกัดนะครับ ทั้ง Oppo A เก้าสาม แล้วก็ A เก้าสอง นะครับ ใครสนใจอยากจะซื้อไปหาซื้อกันได้เลยที่ True Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายที่ สอง เป็นของค่าย ดี แท็ก นะครับ Oppo A เก้าสาม ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปร ซื้อได้ในราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ส่วนโปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย บาท รุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกนะครับ หากค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาเกิน สอง รอบบิล แล้วก็ใส่ได้เฉพาะซิม ดี แท็ก เท่านั้น ส่วน Oppo A เก้าสอง นะครับ ซื้อได้ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นโปรรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า ส่วนโปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไม่ต้องจ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้าเหมือนกันนะครับ รองรับเฉพาะเครือข่าย ดี แท็ก เท่านั้น ท่านใดสนใจอยากจะซื้อก็ไปซื้อกันได้เลยที่ ดี แท็ก Shop ทั่วประเทศนะครับ ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย เอ ไอ เอส Oppo A เก้าสาม ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปร เป็นโปร เอ ไอ เอส Hot Deal นะครับ ซื้อได้ราคา สี่พันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาท ลูกค้าทั่วไปซื้อได้ราคา แปดพันเก้า ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ส่วน Oppo A เก้าสิบสอง มีให้เลือก สาม สีนะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนโปรแบบเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น สามพันสองร้อยแปดสิบเก้า บาท แล้วก็โปร เอ ไอ เอส Hot Deal นะครับ ราคาก็ สามพันสองร้อยแปดสิบเก้า บาทเหมือนกัน ใครสนใจอยากจะซื้อไปหาซื้อกันได้เลยที่ เอ ไอ เอส Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นการสรุปราคาทั้งหมดของ Oppo A เก้าสิบสาม แล้วก็ A เก้าสิบสอง ทั้งการซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับ รวมไปถึงราคาเครื่องพร้อมโปรจากทั้ง สาม ค่ายมือถือ ท่านชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีครับ